อยากขอคำแนะนำจากพี่ๆคะ ถ้าไปยุโรปครั้งแรกมีเวลา เจ็ด วัน ควรไปฝรั่งเศส อิตาลี หรือประเทศไหนดีคะ ขอบคุณล่วงหน้าคะ คะกับขะเนี่ยมัน <laughs> ไกด์เต้ยขอแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไปยุโรปครั้งแรกเลย แล้วมีเวลา เจ็ด วัน ผมก็ขอแนะนำไปที่อิตาลีแล้วกันครับ คนไปอิตาลีกันเพราะว่าอะไรครับ ได้ไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ได้ไปดูมรดกอารยธรรมของพวกโรมันนะก็เป็นถือได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดูแล้วตื่นตาตื่นใจแน่นอนอะ่ะ เจอไฮไลท์ทุกวัน แค่ในกรุงโรมเจอโคลอสเซียมนะ ได้ไปวาติกันเจอวิหารเซนต์ปีเตอร์ นี่ยังไม่ต้องซื้อบัตรเข้าพิพิธภัณฑ์วาติกันนะครับก็ว้าวแล้วอะนะอิตาลีได้เห็นอะไรบ้างได้เห็นหอเอนปิซ่านะได้เห็นฟลอเรนซ์ได้เห็นเวนิส เอาจริงอะเจ็ดวันเนี่ย คุณเที่ยวได้ประเทศเดียวนะครับ ห้ามโลภนะ